สวัสดีครับคลิปนี้ก็ยังอยู่นั่งน้องป้อมคือเก่าคลิปก่อนเฮาเริ่มเบิ่งการปลูกเริ่มต้นปลูกเนาะครับเนาะเป็นห่วงสัปดาห์เข้าสู่สัปดาห์ที่สองกว่าๆต่อไปจะพาพี่น้องไปเบิ่งความเจียวเนาะครับเนาะความเจียวการดูแลการจัดการเพิ่นดูแลจังไดเรื่องรวมถึงอ่าพี่น้องก็จะทราบชีวิตของเกษตรกรจังหน่อยเนาะว่าก่อนจะมาทำนาหญ้าเพิ่นประกอบสมาอาชีพหยังอยู่ก่อนแล้วก็รายได้พอเลี้ยงครอบครัวได้บ่ในการทำเกษตรเนาะเพราะเกษตรก็มีหลายแขนงครับเลี้ยงสัตว์หรือว่าจะปลูกพืชชนิดอื่นอ่านี่ก็จะเป็นอ่าประวัติของข่าวๆของเจ้าของสวนคือน้องป้อมน้องป้อมสวัสดีครับผม
แม่นค่ะ ค่ะ หอมเจียวค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อาชีพนี่ก็น้องป้อมแนะนำเจ้าของเพิ่มเติมเนี่ยพี่น้องก็สิอยากฮู้เนาะแต่ก่อนเฮา
ก็คือไอ้ แต่กี้แต่ก่อนก็เป็นพนักงาน
ประกอบอาชีพหยังครับผม
อั่น เฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดบริษัททั่วไปนี่แหมค่ะ
ครับ
ก่อนที่ก็เฮ็ดเกษตรปลูกหญ้าควบคู่ไปนำ บัดนี้พอเรามองเห็นรายได้ที่มั่นคงกับการทำเกษตรแล้ว ก็เลยออกจากงานประจำมาเฮ็ดเกษตรอย่างถาวรเลย
อ๋อแต่ก่อนก็เป็น
เป็นพนักงานทั่วไปนี่ล่ะค่ะพี่
คนทำงานทั่วไปคือเพื่อพี่ทำงานบริษัททำหยังสิเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะกินค่าแรงกินเงินเดือนปกตินี่ล่ะค่ะ
อ่าพื้นเพของวัดกว้างบ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเพิ่นก็เฮ็ดอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดอยู่แล้วค่ะ เดิมทีพ่อแม่ก็ปลูกแต่เก่าอยู่แล้วค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ปลูกเสริมในการทำงาน หลังจากเลิกงานมาก็กลับมาเกี่ยวหญ้า ก็คือมองเห็นเราเริ่มมีลูกค้า เริ่มมีหม้องส่งจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
พอเริ่มมีลู่ทางก็ออกจากงานประจำแล้วก็มาเฮ็ดสวนอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
ครับอ่ะนั่นคือประวัติคร่าวๆ
ค่ะ
ต่อคลิปที่สองต่อไปจะเป็นการแนะนำเริ่มไปตาพี่ละจนไปถึงการเจียวนะว่าเพิ่นจัดการเพิ่นดูแลจังไดล่ะก็รายได้ที่เข้ามามันก็บ่ซ้ำกันแต่ละมื้อประมาณไหนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะน้องป้อมก็เริ่มอธิบายเพิ่มเป็นแปลงๆขึ้นไปจนว่าฮอดเจียวเลยครับผม
ค่ะ ไอ้ตัวนี้จากรอบก่อนเนาะค่ะ ที่ว่าสองอาทิตย์จะเข้าสามอาทิตย์เราเริ่มให้ปุ๋ยเคมีแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือจะเบิ่งจากการดูดซึมของเพิ่น เพิ่นก็จะขยายกอขึ้นแตกกอขึ้นเริ่มสูงขึ้นนะค่ะ
ครับ
ค่ะ สูงขึ้นเพิ่นก็จะเป็นช่วงเนาะค่ะพอจะพอเข้าอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สามกอเพิ่นก็จะโตเต็มที่นะค่ะ
ครับ
พร้อมพร้อมจำหน่ายเอ่อพร้อมจำหน่ายเกี่ยวออก ส่งให้ลูกค้าแล้วนี่นะคะพี่
ครับ
เราก็จะเริ่มเริ่มเบิ่งสังเกตได้เนาะค่ะระดับความสูงมันจะต่างกัน
ครับ อ่าเป็นสเต็ปมากนะครับเนาะ
คือ ค่ะเริ่มมันจะต่างกันอันนี้คือ
อ่าหยุดนี่ก้อนก็ได้ครับแปลงนี้ก้อนเป็นแปลงเขาจังไปตาม
ค่ะ อันนี้คือสามสัปดาห์เต็ม
สามสัปดาห์เต็ม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ฝุ่นปุ๋ยกับบ่ได้ถึงกับเร่งมากเพราะยังเป็นการปลูกใหม่อยู่นะครับเนาะ
บ่ได้เร่งมากค่ะ แม่นค่ะ
จะเป็นน้ำพี่ถามแม่น้ำให้ปกติทั่วไปก็แปลงที่เขาปลูกอายุพอหน่อยกว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าคือหนึ่งสัปดาห์กับสองสัปดาห์
ให้ปกติทั่วไปค่ะ
ให้ ทั่วไปนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับนี่เริ่มงามแล้วครับ
ค่ะ
ใบเริ่มใหญ่
จะจะสังเกตว่าเพิ่นจะแตกกอใหญ่ขึ้นนะคะพี่เบิ่งใกล้ๆเลยว่า
ครับผม อ่าเบื้องกอนะครับ
กอใหญ่แล้วก็จะสูงขึ้นใบเพิ่นก็จะจะ
โอ้แสดงว่าปริมาณหญ้าเขาเพิ่มขึ้น
ค่ะ แม่นค่ะ
ในการ
มันขยายกอขึ้น
ครับผมขยายขึ้นเรื่อยๆนี่คือ
ค่ะ สังเกตว่าปลูกเริ่มแรกจะเป็นนิดๆหน่อยๆพอเข้ามาปุ๊บได้กินฝุ่นกินปุ๋ยแล้ว
เออ ครับ
กอเพิ่นก็สิขยายขึ้นอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ
ครับคือตะไคร่นะครับ
แม่นค่ะ
อ่า ผมถามเอาอ่าประเด็นลึกๆเข้าไปคือฝุ่นปุ๋ยสลับมันกับแต่ละสวนเฮ็ดบ่คือกันเนาะ
เฮ็ดบ่คือกันค่ะ
ในส่วนตัวของน้องป้อมสมมุติว่าเฮาเกี่ยวออก ปั๊บเนาะครับ เฮาให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามหรือว่าเฮาเบิ่งที่ความเหมาะสมว่าฝุ่นปุ๋ยเฮามีอยู่แล้ว
เบิ่งเบิ่งที่ความเหมาะสมค่ะ ว่าสมมุติว่าฝุ่นปุ๋ยเราหนาอยู่แล้วเนาะค่ะคือจั่งนี่จะพามาเบิ่งแปลงที่พอก็เกี่ยวออกไปเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าคันคันฝุ่นเราหนาอยู่แล้วจั่งซี้นะคะเราก็ใส่เพิ่ม ใส่เพิ่ม แต่ว่าบ่ได้ใส่หนาก็คือ ใส่พอประปรายให้เพิ่นขยายขึ้น
ครับ
ค่ะ บัดนี้เราก็มารดนี่จะสังเกตเห็นบ่จะพืชเห็นบ่คะพี่
ครับหลายนะครับเนาะ
แต่ว่าหลายค่ะนี่
อ่า
หลังจากเราเกี่ยวออกแล้วนี่เห็นบ่คะเราก็จะมาลกออกไปนำจั่งซี้นะคะลางคนก็ ไถกลบค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ อันนี้เพิ่งจะเกี่ยวเมื่อเช้านี้เด้อค่ะ เพิ่น
โอ้ขึ้นแล้วครับ
เห็นบ่ค่ะว่าเกี่ยวเมื่อเช้านี้แตก
อืม
แตกอันยอดนำนำก้นเลยเพราะว่าฝุ่นปุ๋ยมันมันมี
มัน
เลี้ยง
อ่า
มีเลี้ยงมีน้ำมีฝุ่นมีปุ๋ยเลี้ยงแล้วเพิ่นก็แตกยอดออกขึ้นแบบนี้เลย
อ่าถ้าซัวไว้แต่ฝุ่นบ่มีน้ำลดมันก็ดูดซึมบ่อยนะครับเนาะมันนานย่อยสลายได้แต่งามซ่า
แม่นค่ะแม่นค่ะ งามซ่าค่ะ
อ่าหรือถ้ามีแต่น้ำบ่มีฝุ่นปุ๋ย
มันก็
บ่งามคือกัน
ใบก็บ่งามค่ะก็สีเหลือง
ครับผม อืม
แข็ง
อ่านี่แหละครับเกี่ยว นี่คือ อ่าตัวนี้บ่ทันถึงเดือนดีนะครับเนาะ
บ่ทันได้ถึงเดือนค่ะประมาณยี่สิบกว่ามื้อเนี่ยค่ะ
ครับ คือตอนออก
ตอนออกค่ะ
นี่เป็นการปลูกอ่าเพิ่นปลูกก้อนเนาะครับเนาะปลูกก้อนไล่ลงไปพุ่นครับตัวนี้พร้อมเจียวได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าสลับล็อกนี่เห็นว่าเจียวไปขายแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านี่นะครับเจียวเจ็บเจียวผลผลิตแสดงว่าถ้าอายุหญ้าเขาเพิ่มขึ้นหลายปีขึ้นเรื่อยกอเขาก็จะขยายง่ายขึ้นเรื่อยๆอ๋อครับเพิ่นแตกกอดีแมันบ่ครับหญ้าชนิดนี้
ก็ก็จะขยายใหญ่ขึ้นอีกค่ะ แต่ก็ดีค่ะแต่แต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อครับ
ปล่อยไว้นานเกินไป เพิ่นก็จะขึ้นโคนขึ้นเหง้าเราก็จะต้อง โศกไอ้โศกออกแล้วก็ปลูกใหม่
อืมอืมเปลี่ยนทายต่อพันธุ์
ค่ะ เปลี่ยนถ่ายต่อพันธุ์ใหม่ค่ะ
ถ้าอายุหญ้าเพิ่นหลายปีขึ้นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ สามปีขึ้นนี่ โศกถ่ายต่อพันธุ์เลย
อ่าครับผม ก็ก็แล้วแต่สวนบางสวนก็
แล้วแต่สวนค่ะแล้วแต่การดูแลค่ะ
เอาไปเลยก็มีกันครับผม นี่ครับเริ่มเริ่มเจียวนะครับเนาะมนเนาะเจียวได้
ค่ะนี่นี่สามอาทิตย์นี่ก็สูง
ครับ จากที่พี่น้องเห็นเป็นช่องว่างระหว่างก่อเพราะตัวขึ้นเขาก็จะไม่ค่อยมองเห็นแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับนี่คือพร้อมเจียวนะครับ อ่า ช่วงนี้นะครับสำหรับ อ่ามีเทคนิคพิเศษใดบ่สมมุติว่าพี่น้องปลูกมาได้ห่วงสัปดาห์นี้อยากอยากเลี้ยงให้เพิ่นใบใหญ่ใบเขียว ขยายกอได้ดีน้องป้อมมีมีเทคนิคหยังบ่ครับ
ก็ ก็คือมันขึ้นอยู่กับน้ำอะค่ะ แล้วก็ฝุ่นปุ๋ยที่เราใส่ตั้งแต่เบื้องต้นก็คือหลังจากที่เราใส่ฝุ่นฝุ่นกับปุ๋ยแล้วเราก็รดน้ำให้มันสม่ำเสมอค่ะเพิ่นก็จะขยายกอแล้วก็แตกใบ
ครับ อืม
ขึ้นมาค่ะ
อ่าดังน้องป้อมเพิ่นบอกการที่เฮาเพาะเมล็ดแล้วนำมาปักดำมันอาจจะช้าในในการในการปลูกแต่ก็
ช้าแหน่ค่ะ แต่ว่าอายุ
การใช้งาน
การใช้งานก็โดนกว่าเอาตอพันธุ์มาปลูกค่ะ
อ่าแต่คันเอาต่อพันธุ์มาปลูก
ก็
ติดเร็ว
ติดเร็วได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไวค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลประมาณสามปีขึ้นเราก็ สูบออกปลูกใหม่
ครับอยู่ที่ผู้จัดการดูแลดีเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ตัวนี้
ทราบรายได้เห็นว่าเจียวไปขายเห็นล็อกน้อยๆที่เจียวออกเนี่ยจำจำนวนเงินพ่อบอกพี่น้องหน่อยบ่ครับว่ามันประมาณเท่าไหร่
เอ่อเมื่อเช้านี่แล้วแต่ลูกค้าโทรสั่งเนาะค่ะ มันรายได้ก็
ครับ
ขึ้นอยู่กับลูกค้าโทรหาเนาะค่ะอันที่เห็นเวิ้งนี่ก็ประมาณเมื่อเช้านี้เกี่ยวไปพันเงินค่ะ
ครับ หนึ่งหนึ่งพันบาทเนาะครับเนาะ
หนึ่งพันบาทค่ะเมื่อเช้าค่ะ
โอ้ ก็บ่แม่นล็อกใหญ่ไปเด้ครับถือว่าได้หลาย นะครับ
หนึ่งพันบาทค่ะ
ครับ ล็อกนี่คาดว่าประมาณเท่าไหร่
ตีตีไปเลยเนาะค่ะพี่จะเป็นล็อกละพันไปเลยค่ะ
ล็อกละพัน
ค่ะเพราะว่าเฮ็ดมาตรฐานไปเลยล็อกละพัน
อ่ากระหมุนเวียนนะครับเนาะ
หมุนเวียนหมุนเวียนบรรจบไปพุ่นแล้วก็
อีก อีก ยี่สิบกว่ามือเขาก็มาเอาอีกหนึ่งพันบาท
กลับมา ค่ะ
อ๋อถือว่า ถ้า จะเฮ็ดเป็นอาชีพถ้าเอาจริงเอาจังในการทำเกษตรด้านทำนาหญ้าที่หนุ่มป้อมทำมาก็ประมาณเจ็ดแปดปีนะครับก็สามารถ
ค่ะเจ็ดแปดปีค่ะ
มีรายได้เข้ามาหมุนเวียนพอได้ใช้ได้สอยยืนมาครับผม
ก็พอได้ใส่ได้สอยอยู่ค่ะพี่พอได้เลี้ยงลูก
อ่าครับพอได้ให้ลูกไปโรงเรียนนะครับเนาะ ครับผมปัญหา ของหญ้าชนิดนี้สำหรับพวกอ่าโรคทางใบนะครับเนาะโรคทางใบอาจจะเกิดขึ้นกับ ผักกับอย่างอื่นอันนี้พบพบปัญหาบ่ครับ
ค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเพิ่นขาดฝุ่นขาดปุ๋ยเนาะค่ะ เพิ่นก็จะกระแดงนะค่ะกระแดงก็คือใบจะเหลือง
อ๋อ ครับ
ลำต้นจะแข็ง
อืม
อ่าเวลาอั่น คล้ายๆว่า เปรียบเทียบกับ ข้าวใหม่กับเกี่ยวออกเป็นต่อเฟืองค่ะลักษณะเพิ่นจะเป็นคือต่อเฟืองเลยค่ะ แข็งคันบ่มีฝุ่นมีปุ๋ยมีน้ำเพิ่นจะแข็งแบบนั้น
อ๋อครับผมครับผมมีมีส่วน
มีส่วนค่ะมีส่วน
ให้เพิ่นบ่งามคือกันนะครับเนาะ
มีค่ะ
แต่ว่าพวกอ่าแมงมาจอนี่ก็บ่ค่อยเป็นปัญหาเนาะครับเนาะ
บ่เป็นปัญหาค่ะนี่ก็คือเป็นธรรมชาติของของเพิ่นค่ะ
ครับผม
เพราะว่านี่คือปลอดสารเคมีล้วนๆงัวควายกินคือ
นำ อ่า
คือปลอดภัยค่ะ
ครับ
คันแมงเจาะนี่ก็คือ
กินไม่มีสารเคมีแน่นอน
ไม่มีสารเคมีแน่นอนค่ะ
ครับ
วัวควายกินบ่เป็นหยังบ่มีปัญหาหยังค่ะ
ดีต่อคนต่อสัตว์เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ อ่าแปลงกระเฮ็ดเป็นทางอ่านี่เป็นทางแปลงกระเฮ็ดเป็นทางเข้าไปแบบนี้
เป็นทางเข้าไปค่ะ เพื่อว่าเราจะย่างเข้าไป
อ๋อครับผม
หด ลางเทื่อมันเป็นสายยางเราบ่ทันได้ติดสปริงเกอร์เราก็ลากสายยางเข้าไปตามช่อง
ครับ
หดน้ำ
ที่ทางพี่กระแมนครับ
แม่น
สำหรับหญ้านี่เนาะครับเนาะข้อดีมันก็มีหลายอย่างคือฤดูที่เพิ่นบ่มีหญ้าเฮาก็ได้เงินดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ เราก็ได้เงินดีเนาะค่ะ แต่พอเข้าช่วงหน้าฝน ฤดูกาลฝนมันก็จะขายอืดขายช้าแหน่จักหน่อย
ครับ
มันก็ มันก็อาจจะได้เพิ่มจำนวนมัดในการขายจั่งซี้แหมค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าหญ้าพื้นเพตามธรรมชาติของเพิ่นนั่น อ้อมสวน อ้อมคันคูเพิ่นนั่นหลายบ่จั่งซี้ค่ะเพิ่นมีบ่
เพิ่นเพิ่นมีบ่เนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับผม
เราก็อาศัยลูกค้านำ
เออครับผมอ่าถือว่าเป็นพืชที่สร้างรายได้เนาะ
สร้างรายได้ค่ะ
อ่าให้พี่น้องมันกว้างเฮา
แม่นค่ะ บ้านกว้างเรา
อ่าแทบแทบทุกครัวเรือนอยู่ดอกครับ
ค่ะ
นอกจากหรือจะเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
บางคนเพิ่นก็ค้าขายอย่างอื่นนำอยู่ทำงานไปนำ
ค่ะ
อ่า ผัวเกี่ยวเมียไปขายหรือเมียเกี่ยวผัวไปขายช่วยกันเนาะครับเนาะแบบพวกพ่อวาดพวกลุงอ้วนสวนต่างๆเพิ่นเฮ็ดอยู่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
พอเขียนพอแผนเพิ่นเฮ็ดอยู่บางคนมันก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำนะครับ
แม่น
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่พี่เห็นคือคือมันบ่ค่อยจุกจิกแม่นบ่ครับ คือคือถ้าเราปลูกอ่าอย่างอื่นละไป มันก็ต้องมีการฉีด
ฉีดปุ๋ย ฉีดพ่นปุ๋ย
เออ
พ่นยาฆ่าแมลง แต่ตัวนี้มัน
ครับ
มันบ่ได้เปลืองยาฆ่าแมลงไงค่ะพี่ ก็คือว่าเราบ่
อืม
คันเราบ่ต้องฉีดพ่น อั่น ยาฆ่าแมลงใส่ใบ
อืม
เลยจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
คันเราฉีดยาฆ่าแมลงวัวควายเราก็กินบ่ได้
โอ้ครับผม
สัตว์ทั่วไปเราก็กินบ่ได้ คือ คือจั่งลางคนเขาซื้อไปให้ตั๊กแตน
เออ
ซื้อไป อั่น อันนี้ก็คือตั๊กแตนนี่พอรับสารเคมีนี่ตายเบิดคอกทันทีค่ะ
ครับผม
รับรองค่ะ
อันนี้คือไร้สารแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ไร้สารแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม อ่าน้องป้อมก็ให้น้องป้อมสรุปส่งท้ายคือนี่คือคือนี่คือห่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตจำหน่ายได้แล้ว การดูแลเพิ่นให้ยั่งยืนได้อยู่ได้หลายปีน้ำเฮาเนาะครับเนาะเพราะไผ
มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราอีก
อ่าอ่าอ่าบอกเพิ่นในจังหน่อยว่าควรจัดการดูแลจังใดให้เพิ่นอยู่น้ำเฮายาวนานนะครับผม
ค่ะ ก็ ก็คือ ก็การดูแลนำเราก็คือขึ้นอยู่กับฝุ่นกับปุ๋ยแล้วก็น้ำเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็กำจัดวัชพืชที่ว่ามันเกิดอยู่นำแปลงหญ้าเราออกให้เบิดนั่นนะคะ
ครับผม
ส่วนนี้มีส่วนสำคัญของการขยายกอแรงก็คือเพิ่นจะมาแย่งฝุ่นแย่งปุ๋ย
อืม
ของเราไป
ว่าสิเป็นอย่างอื่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเฮาให้ฝุ่นปุ๋ยไปคือมีตัวมาแค่มาแบ่งไปเนาะครับเนาะ
พืชให้ฝุ่นปุ๋ยเบิดแล้วแม่นไม่ใช่แบ่งไปหญ้าเราก็บ่ขยายหญ้าอื่นมันก็มาหงำแทนจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
โอ้อันนี้เฮ็ดกระต๊อบน้อยไปเลย ครับเฝ้าหญ้านี่นะครับเนาะ
ค่ะเฝ้าหญ้าอย่างเดียวค่ะ
แจ็คไรครับทั้งหมดที่ผมไทยทำครับ
พื้นที่ตรงนี้สามไร่ค่ะ
สามไรนะครับเนาะ
สามไร่ค่ะ
ครับผม
พื้นที่สามไร่
โอ้หมุนเวียนเจียวกับตลอดปี
ค่ะ ตลอดปีค่ะ
ครับผม
พอส่งลูกค้าอยู่ค่ะ
อ่าช่วงนี้ก็จะออกดีแน่นะครับ
ออกดีค่ะ ช่วงนี้ออกดี
ครับ อ่าน้องป้าน้องอ่าน้องป้อมหันหน้าจังหน่อยสิได้อำลาพาจากพี่น้องเฮากะเบอร์โทรติดไว้คือเขา
ค่ะ เบอร์โทรติดไว้คือเก่าเด้อค่ะ ฝากเบอร์โทรแหน่เด้อค่ะ ศูนย์เก้าสองค่ะ
ครับ
แปดสามหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์ห้าสองหนึ่งค่ะ
อ่า
อ่า สามารถสั่งต่อพันธุ์หญ้าแล้วก็สามารถสั่งหญ้าไป ให้สัตว์เลี้ยงงัวควายกินได้เด้อค่ะ ใกล้ไกลก็ส่งเด้อค่ะ
อ่าหรือจะเพิ่มเติม
ค่ะหรือจะมารับเองอยู่สวนก็ได้ค่ะ
หรือสอบถามข้อมูลการปลูก
หรือสอบถามข้อมูลในการปลูกการเตรียมแปลงการอิหยังหรือว่าคำนวณแปลงว่า เออ อันหญ้าส่ำนี้มีพื้นที่เท่านี้จะใช้ต่อหญ้าเท่าใดพันธุ์หญ้าเท่าใดอันสามารถอธิบายได้ค่ะ
ครับผมเป็นรายละเอียดปลีกย่อยจังสอบถามนะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะต้องสอบถามกันเนาะค่ะ
อ่ามือนี้ผมกับน้องป้อมลาไปดอ
ค่ะลาไปก่อนเนาะค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ